สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมได้ทำภารกิจ ตอนกิ่งลิ้นจี่พันจักรพรรดิลงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนของการนำตะกร้าเข้ามา เพื่อเก็บลิ้นจี่ที่ผมตัดกองไว้ลงที่พื้นแล้วนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าตอนแรกๆว่าสนุกกับมันมากแต่ตอนนี้ผมเหนื่อยครับแล้วก็แบบ เหมือนจะเป็นลมโอ้โห มันเหนื่อยมากครับ แล้วก็ผมก็จะมีบางกิ่งที่ผมไม่สามารถตัดลงได้ก็เก็บมันไว้นะฮะเพราะว่ามันอันตรายเกินไปนะว่ามันอยู่ในมุมที่ ตั้งดิ่งเกินนะฮะเลื่อยลำบากนะฮะและนี่คือ กิ่งลิ้นจี่ที่ผมตัด เสียงมอไซค์ที่อยู่ด้านล่างนะเป็นเสียงมอไซค์ของคุณพ่อฉลองนะที่ลงไปเก็บลิ้นจี่ด้านล่าง ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขนนะฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสวนนี้ถ้าเป็นสวนที่อยู่ด้านล่างนี่จะหาคนเก็บได้ยากมากเพราะว่ามันเป็นทางชัน เพราะฉะนั้น คนที่รับจ้างเก็บลิ้นจี่จะไม่ค่อยรับในส่วนนี้นะถ้าเป็น สวนที่อยู่ด้านล่างๆนะซึ่งก็ ถือว่าล็อตนี้ลิ้นจี่ที่อยู่สวนด้านล่างจะทยอยขึ้นให้กับสมาชิกในวันนี้ด้วยนะและเกือบจะหมดฤดูลิ้นจี่แล้วนะ ถือว่ารสชาติหวานอร่อยอยู่ที่ตรงนี้นะต้องใช้มอเตอร์ไซค์ขน ส่วนนี่ฮะ จักรพรรดิ ผมไม่ อยากลงไปข้างล่างอีกแล้วนะตอนนี้ผมปีนขึ้นมาใช้เวลานานมากขนาดใช้สองมือไม่มีถืออะไรนะนี่ถ้าถือกล้องลงไปนี่คงจะขึ้นมาลำบากครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เรียบร้อยนะ โอ้ สมาชิกที่ได้ล็อตนี้ไปนะผมบอกว่าคุ้มสุดๆนะคุ้มสุดๆแล้วต่อไปนะฮะผมจะไม่ต่อราคาลิ้นจี่ ของเจ้าของสวนเลยนะฮะเอาที่เจ้าของสวนสบายใจและอยู่ได้เลยนะ ขอให้คัดอย่างดีแล้วก็อย่างสวยให้กับสมาชิกก็พอนะฮะวันนี้ผมได้เรียนรู้เลยว่าการเป็นชาวสวนลิ้นจี่นี่ไม่ง่ายเลยครับนี่แค่ขั้นตอนการเก็บนะฮะยังไม่นับถึงการ ดูแลรดน้ำให้ปุ๋ย ก็ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามาเก็บแล้วก็ไปรอลุ้นดูครับว่าแพ็คลงกล่องแล้วจะสวยงามขนาดไหน ตอนนี้เราเดินขึ้นไปดูก่อน ขออนุญาตเอากล้องกับมีดก่อนนะฮะ ไปดูซิครับว่าข้างบนเขาคัดลิ้นจี่ให้เราได้ มากน้อยขนาดไหนละ ตามมาดูครับ ต้องเดินเลาะขึ้นอีกแล้ว นี่ฮะเป็นท่อน้ำที่ ถูกล่อน้ำมาจากบนดอยบนภูเขานะฮะนี่เป็นน้ำจากภูเขาเลยนะฮะเป็นล่อมาจากลำธารครับ ข้างล่างนั้นก็จะมีลำธารไหลผ่าน ส่วนนี้ก็ เป็นอีกสวนหนึ่งที่อยู่ติดน้ำ ลิ้นจี่จึง ติดให้ผลทุกปีครับ เสียอย่างเดียว มันชันไปหน่อยครับไม่หน่อยฮะเยอะมากครับ ในการเดินขึ้น ลง ค่อนข้างจะลำบากในการเก็บนะ โอ้สวนนี้นี่ ใครได้ไปกินนี่คุ้มมากครับ นี่ผมเดินขึ้นมานี่ขาลากเลยนะฮะ นี่ฮะเก็บหมดแล้วนะฮะ หิวน้ำมากๆโอ้ ขอลิ้นจี่สักลูกลูกนี้ แล้วเราก็จะมาเอาทำไมลูก นี่ฮะ เกรดนี้เขาคัดออกนะฮะ ไม่ขายนะฮะ ส่วนนี้นี่คือถ้าลิ้นจี่ไม่สวยจริงๆคัดออกเลยถ้ามี รอยแตก นี่ฮะ แก้ขัดไปก่อนหิวน้ำ หวานมาก ชื่นใจ นึกถึงสมัยเด็กครับ เมื่อก่อนลิ้นจี่หายากมาก เพิ่งมีคนมาปลูก ไม่เยอะ ลูกที่มัน แตก หรือว่าเปลือกแห้งขายได้หมดครับ เด็กๆถ้าอยากจะกินก็ต้องรอให้เขาเก็บเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เราก็จะมาสวนลิ้นจี่ เพื่อมาเก็บเศษมัน แบบนี้ฮะ โอ้นี่ ยังลูกสวยอยู่เลยนะฮะที่ เหลือยังไม่ได้เก็บพวกนี้นะ โอเค ตอนนี้คุณออยกับคุณพ่อจำรัดก็ยังคัดลิ้นจี่ให้เราอยู่ ผมหานกิ่งมันลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หานกิ่งมันลงมาละ เดี๋ยวตะกร้าไปใส่ <laughs> ป้อ คราวหน้าบัดต่อราคานะถ้าขายจะได้ก็เอาแต่อันไหนอิด <laughs> โอ้ เรามารู้ซึ้งหัวอกชาวสวนก็วันนี้แล้วครับ ขอบอกไว้เลยนะฮะต่อไปใครจะมาต่อลิ้นจี่นี่ ไม่ต้องต่อเลยนะฮะ มันยากมาก อันนี้ล้มปึ้งแหละ
ฮะ
ล้มปึ้งครับ
เออเห็นลมรถเหรอเนี่ย
อ๋อล้มรถ โอเค
อ๋อแม่แล้วเจ้าตะกี้ล้ม ลม
ลมพัดมานะโอเค
ลมพัดค่ะ
เดี๋ยว เราพักสักแป๊บแล้วเราจะคัดกล่องลิ้นจี่คัดลิ้นจี่ลงกล่อง เดี๋ยวมาคอยลุ้นดูครับว่า ลิ้นจี่สีสวยๆพันจักรพรรดินะฮะ รวมกับฮงฮวยนะฮะสีสัน จะออกมาเป็นยังไงถ้ามันอยู่ในกล่องที่เรา อัปเกรดมาเรียบร้อย บอกไว้ก่อนว่ายังไม่ถึงที่สุดของกล่องของเรา ยังมีเซอร์ไพรส์ให้กับสมาชิกอีกนะฮะว่ากล่องของเราจะมีเอกลักษณ์และความสวยงามอะไรยังไงอีกบ้างก็อย่าลืมคอยติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม